ด่าแรงสุดในชีวิตของสาวแอฟทักษอรค่ะ ใส่สองดาราคนนี้จะเป็นใครมาติดตามกัน วันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับสาวแอฟทักษอรล่าสุดเพื่อนรักของแม่แอฟอย่างอ้ำเผยในรายการแฉนะคะ คุณอ้ำอภิชาติถึงประเด็นค่าด่าที่แพงที่สุดของแม่แอฟตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมา หลายคนยังไม่เคยรู้ว่าเป็นมุมนี้ของแม่แอฟโดยหนุ่มอ้ำเผยว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนดุนะ ถ้าเขาโกรธเนี่ยเขาจะด่าออกมาว่าคนเพ้อเจ้องานนี้ทำเอาหลายคนเอ็นดูกับคำด่าของแม่จริงๆเลยค่ะ แอฟไม่ชอบพูดคำหยาบ เผยในชีวิตเคยด่าแรงผู้ชายสองคน เพราะทนไม่ไหวจริงๆ เพิ่งไปออกรายการไม่คิดว่าจะมีใครเนี่ยเคยโดน ไม่พูดจาหยาบคายแม้จะโกรธแค่ไหน ไม่เคยหลุดด่าว่าใคร แต่ในชีวิตก็ยังมีคนที่เคยโดนสาวแอฟพูดว่าแบบไม่ได้อยู่ในสคริปต์ มีอยู่สองคนในชีวิตจริงของสาวแอฟ โดยแอฟมาเผยคำพูดที่หยาบที่สุดก็คือคำว่าผัว ส่วนคนที่โชคร้ายโดนแอฟด่าแรงที่สุดก็คือสองหนุ่มอย่างเคนธีรเดชและน็อตวรลิศ แอฟยังบอกว่าผ่านมาสิบปีก็ยังพูดถึง เพราะว่าแอฟเนี่ยไม่เคยว่าใครขนาดนั้น เมื่อถามว่าพูดว่าอะไรเคนและน็อต แอฟก็ตอบว่าเพอเจอจนคนฟังบอกว่าหยาบตรงไหนเนี่ย แอฟก็อธิบายว่ามันออกมาจาก inner จริงๆ ต้องบอกว่าช่วงนี้นักแสดงสาวอย่างแอฟเองก็ถูกจับตามองในเรื่องของหัวใจไม่น้อยละค่ะ ว่ามีดาราหนุ่มรุ่นน้องเนี่ยตามจีบหรือไม่ แถมยังถูกจับตามองกับเพื่อนสนิทอย่างหนุ่มทิมพิธา ล่าสุดนี้นะคะ เมื่อวันที่เก้าธันวาคมแอฟก็เคลียร์ในทุกประเด็นผ่านทางรายการแฉ เปิดใจค่ะ เรื่องข่าวที่ว่ามีคนเข้ามาจีบตอนนี้ไม่มีใครนะ คือทุกคนปกติกับคุณทิมเองก็จะโดนเยอะหน่อย เราเป็นเพื่อนกันมานานสิบกว่าปีแล้ว ย้ำในเรื่องของความสัมพันธ์คงไม่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เธอเปิดเผยอย่างชัดเจนละค่ะ